สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราช RC ทุกท่าน ผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำงานเฮลิคอปเตอร์ ตัวนี้เป็นไซส์ 450 นะครับผมเป็นฮอ flybar นะครับ วิทยุที่ใช้เป็น i6X นะครับผมส่วนตัวลำนะครับตกมานะครับ blade แตกหักนะครับ แล้วก็ น็อตยึด grip blade นะครับผม มันขบอยู่ 1 ตัวนะครับ ขันไม่ออกจึงทำการ ต้องเด็ดออกนะครับ โอเคครับผมเพราะว่าทำให้ หกเหลี่ยมหัวรูดไปตัวนึงนะครับ ตัวนี้เป็นหัวไทเทเนียมนะครับ ขันแล้วเอาไม่อยู่จริงครับ หกเหลี่ยมหัวรูดไปเลย ก็ เดี๋ยวหาน็อตใส่เพิ่มให้นะครับ ตัวลำเบื้องต้นนะครับ เช็คแล้วนะครับ กันหางทำงานแต่ swash plate เนี่ยเดี๋ยวขยับเดี๋ยวไม่ขยับนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยหมุนนะครับผม mechanic โอเคครับ ยังไม่ได้ถึงกับฝืด ตึบนะครับผม อันนี้ mechanic ก็ยังโอเคอยู่เนาะ แต่ swash plate ก็ต้องเซตใหม่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับชุดจับ servo กันหางมันหักนะครับ ตรงนี้ 2 อันเลยเห็นไหมครับ เท่าที่ดูก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเซต swash plate ใหม่นะครับผม โอเคครับ แล้วเดี๋ยวก็ ค่อย ทดลองบินดู ถ้าบินผ่านก็อาการจบแต่ที่แน่ๆ servo เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนครับ เดี๋ยวผมเสียบไฟให้ดูเนาะ เห็นไหมครับเมื่อกี้มีเสียงสั่นติ๊ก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 คือ servo มันสั่นนะครับ อันนี้ขยับนะครับ นี่ ไม่ขยับแล้ว เห็นไหมครับ ก็ตรงนี้กระแทก arm หักมานะครับ ก็ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องดู ball link ทุกจุดเลยนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้ แต่ที่แน่ๆ ยก pitch นะครับ servo ยก pitch ของ swash plate เนี่ยเปลี่ยนแน่นอนครับผม อันนี้ก็เป็น servo e-sky ก็เก่าแล้วด้วยนะครับ ครับผมนี่นะครับก็อันนี้เปลี่ยน servo เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูการทำงานนะครับนี่นะครับ ยก pitch นะครับ Elevator Aileron นะครับผม เดี๋ยวก็เหลือซ่อม ตัวจับ ชุด servo หางนะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวรีโมทเซตเรียบร้อยแล้วครับ ให้เป็น เหมาะกับการเล่นเฮลิคอปเตอร์ที่เป็น flybar นะครับผม ที่เหลือก็เดี๋ยวจับ swash plate เซตให้ละเอียดละเอียดแล้วค่อย test บินครับ ครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเผอิญมาเห็นตัวฟินหางนะครับ นี่นะครับผม ฟินหาง งอหงิกเลยนะครับ เดี๋ยวทำการค่อยๆดัดให้นะครับ ตัวนี้ เป็นอลูนะครับผมดัดได้นะครับ โอเค ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็เซต swash plate มีการ หลุดหลวมของอุปกรณ์นะครับ ก็ทำการ fit gap ให้แล้วนะครับ แล้วก็grip base สองข้างนะครับ ตอนนี้เท่ากันแล้ว ตอนแรกมันต่างกันอยู่ประมาณ 1.7 องศานะครับ แล้วโอเคครับ ตอนนี้เอา pitch gauge จับให้เรียบร้อย แล้วก็ตัว flybar นะครับ นี่นะครับ ชุดเหวี่ยง flybar ก็เซตให้ตรงเรียบร้อยนะครับ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะครับ servo กันหางเนี่ยร้อนนิดนึงนะครับผม แล้วก็ แต่มันใช้ได้นะครับ เพราะว่าผมจับดูแล้วมันก็ยังสู้มืออยู่นะครับ แต่ servo swash plate เปลี่ยนใหม่ 3 ตัว กันหางร้อนแต่ผมคิดว่ายังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็คือทดสอบบิน ถ้าบินแล้วผ่านก็คือจบนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ทุกอย่างก็โอเคแล้ว เซตระยะหางใหม่นะครับ หางยัน จุดหนึ่งที่มันร้อนก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคันชักหางมันยันมาก็ได้นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปบินกันครับ
เดี๋ยวพิมพ์นิดนะครับ โอเค ต้องพิมพ์หางหน่อยนะครับผม หางยังปัดอยู่ โอเคได้แล้ว ลมแรงหน่อยนะครับตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมพื้นที่วันนี้เราจะจำกัดนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับผมเพราะว่าที่สนามบอลอันนี้เราไปบินไม่ได้นะครับ มีพี่ๆนักบอลมาซ้อมนะครับผมนะครับ450 ฟายบาร์นะครับผมงานซ่อมเซ็ตก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ test บินเดินทางนะครับ ในที่แบบแคบๆหน่อยนะครับ ลมก็แรงอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับผม ดูจากเสาธงได้นะครับ มีลมนะครับ แล้วตรงนี้เป็นที่ลมปิด2ด้านนะครับผมเวลาเราบินออกไปที่เวิร์กจะโดนลมเยอะหน่อยแต่ถ้าเราบินอยู่ใกล้ๆนะครับจะ hop นิ่งๆได้นะครับผมออกไปก็จะโดนลมนิดนึง โอเคมาเล่น RC กันครับเพื่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบบินนะครับผมก็ตามคลิปเลยนะครับ สามารถที่จะ hop ตัวลำได้เดินทางได้นะครับผมวันนี้พื้นที่แคบนิดนึงคราวนี้ตัว servo กันหางที่ผมแจ้งว่ามันร้อนนะครับเขาก็ยังร้อนอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าก็ยังทำงานได้นะครับผมอันนี้ คือลองเล่นหางซ้ายหางขวาดูยังทำงานได้เพียงแต่ว่าตัวเขาร้อนนะครับ อาจจะร้อนกว่า servo ปกตินิดนึงเพราะมันก็เก่าแล้วนะครับ ตัวนี้มันไฮเทคนะครับ servo ของไฮเทคนะ โอเค มันยังทำงานได้ไม่เหมือน swash plate swash plate มันไม่ทำงานเลยนะครับ ควรจะต้องเปลี่ยนมีอาการดิ้นดิ้นเดี๋ยวทำงานเดี๋ยวไม่ทำงานนั้น servo พังแล้วนะครับ ก็เปลี่ยน swash plate ยกชุดไปตัวลำก็บินได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้พื้นที่คับแคบหน่อยแล้วก็ลมแรงนิดนึงนะครับผมแต่ก็บินได้นะครับ เล่นสูงได้ hop ข้างล่างได้ เล่นหางได้ปกติเป็นอันจบนะครับ แล้วก็ตัว mechanic ก็ fit gap ให้นะครับ ตรงชุด head เนี่ยมันมี gap อยู่เยอะพอสมควร แต่นี่ก็คือเต็มที่เท่าที่ทำได้นะครับ ก็เป็นตามกลไกของเขานะครับ นี่นะครับ เป็นไปตามอายุเป็นไปตามสภาพนะครับ แต่ก็ fit gap ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ กลับมาบินได้
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ